โอเคครับ สวัสดีครับ ผมหมอทอมนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารที่ อันตรายที่สุดในโลกครับ ต้องบอกเลยครับว่าอาหารที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับ เป็นอาหารที่อันตรายที่สุดแบบจริง ๆ เลยแล้วกัน เพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายของท่านนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ส่วนไหนก็ตามเนี่ย ทำงานได้แย่ลงแบบมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับเซลล์ของหลอดเลือด ผนังหลอดเลือดเอยหรือว่าการสร้างฮอร์โมน เซลล์ตับ เซลล์ตับอ่อนนะครับ หัวใจกล้ามเนื้อทุกอย่างแย่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อาหารชนิดนี้นะครับถือว่าอันตรายจริงๆนะครับ อาหารชนิดนี้นะครับจะประกอบด้วยองค์ประกอบ สาม อย่างนะครับ ฟังชัดๆเลยนะครับ ประกอบด้วยองค์ประกอบ สาม อย่าง อันดับแรกก็คือแป้งนะครับ อันดับที่สองก็คือไขมัน อันดับที่สามก็คือ ความร้อนน้ำมันร้อนมากๆนะครับ ถ้าสามอย่างนี้มารวมกันเมื่อไหร่นะ จะเป็นอาหารที่อันตรายที่สุดในโลก ถ้าเขาแยกไปอย่างเดียว เช่น พืชหัว อย่างเงี้ยถือว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งชั้นดีแบบนี้ไม่ค่อยอันตราย แบบนี้ไม่น่ากลัวนะครับ สามารถทานได้พอประมาณนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นข้าวกล้องอะไรอย่างนี้ไม่มีปัญหานะครับ ไขมันนะครับ ปกติผมแนะนำให้ทานไขมันดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นถั่ว ไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ extra virgin olive oil อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ มีแป้งกับไขมันมารวมกันนะครับ แป้งกับไขมันมารวมกันนะ แล้วผ่านความร้อนสูงๆ แบบนี้ปั๊บนะครับ อาหารที่ท่านกินนะครับ แล้วมีองค์ประกอบนี้อันตรายสุดๆนะครับ ท่านลองนึกซิว่ามันมีอาหารอะไรบ้างนะครับ ใครนึกออกลองเขียนลงมาข้างใต้นะครับ ผมยกตัวอย่างให้ง่ายๆนะครับ ท่านนึกภาพโดนัทออกไหม เป็นแป้งใช่ไหม เป็นแป้งใช่ไหม แล้วก็ทอดในน้ำมัน มีไขมันใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเอามาโรยน้ำตาลนะครับ แบบนี้คือโคตรสุดๆนะครับ ที่สุด ไม่ได้ห้ามท่านกินนะครับ แบบนานๆทานสักทีโอเค แต่ถ้าท่านทานทุกวันมีปัญหาแน่นอน เพราะอะไรครับ อาหารประเภทนี้นะครับท่านทานเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม เพราะว่ามันมีความสามารถพิเศษในการกระโดดข้ามศูนย์ความหิวความอิ่มของท่านไปเลย ร่างกายท่านไม่รับรู้นะครับ แถมสารอาหารที่ได้รับครับ ก็เป็นอาหารที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติ ถือว่าเป็น ultra processed food ซึ่งจะทำให้เซลล์ร่างกายเนี่ยแก่ก่อนวัยนะครับ ท่านจะเห็นว่าเด็กสมัยนี้ นะครับ มักจะมีน้ำหนักเกิน มักจะมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนผิดปกติผิดปกติ มักจะมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เยอะแยะ ซึ่งสมัยก่อนไม่เป็นเห็นไหม แต่สมัยนี้เป็นเพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่าเราทานอาหารแปรรูป ทานอาหารที่มีแป้ง บวกน้ำตาล ผ่านความร้อนสูง แบบนี้อันตรายจริงๆนะครับ ถามว่ามีอย่างอื่นอีกไหม ก็เลยบอกเลยครับว่ามีนะครับ ท่านนึกถึง เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายเป็นไงครับ เป็นแป้งใช่ไหมครับ แล้วก็มาผ่านน้ำมันทอดร้อนๆ เป็นไงครับ แบบนี้เหมือนกันครับ ร่างกายจะเกิดภาวะที่เรียกว่า Randle Effect คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทานอาหารที่เป็นแป้งบวกไขมันนะครับ เข้าไปพร้อมกัน ร่างกายจะหยุดทั้งการเผาผลาญไขมันและเผาผลาญน้ำตาลนั่นเองครับ ก็คือว่าท่านกินเข้าไปปุ๊บ จะ เปลี่ยนร่างกายเนี่ยจะเปลี่ยนอาหารกลุ่มนี้ไปเป็นไขมันแล้วสะสมตามร่างกายของท่านทุกๆส่วนไม่แบ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบเอว ไม่ว่าจะเป็นที่ตับ ไม่ว่าจะเป็นที่หลอดเลือด ไม่ว่าจะเป็นที่หลอดเลือดไปเลี้ยงสมอง ไปเฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยกันสุขภาพไม่ดีทั้งหมด เพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวัง ดังนั้นก็ตามอะไรก็ตามนะครับ ถ้ามีแป้งนะครับ เช่น อ่า ท่านนึกถึงภาพ กล้วยทอด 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 กล้วยชุบแป้งทอด อาหารชุบแป้งทอดทั้งหลาย ไม่ได้ห้ามทานเหมือนกัน นานๆทานทีโอเค แต่ทานทุกวันมีปัญหาแน่นอนนะครับ อะไรก็ตามที่ชุบแป้งทอด โดยเฉพาะเป็นแบบพวกกล้วยชุบแป้งทอด เผือกชุบแป้งทอด มันชุบแป้งทอด อร่อยนะ แต่ว่านะครับ ก็จะเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้น ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีปัญหาแล้วก็ระบบเผาผลาญไม่ดีนั่นเองนะครับ แถมถ้าเกิดเราผสมพวกน้ำตาลพวกความหวานเข้าไปอีก นี่ยิ่งแย่ใหญ่เลยนะครับ ยิ่งแย่ใหญ่เลยนะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าท่านเอาเฟรนช์ฟรายนะครับ ที่แบบกรอบร้อนอร่อยไปจิ้มกับ ketchup หรือว่าซอสมะเขือเทศนะครับ ตัวซอสมะเขือเทศเนี่ยก็ถือว่ามีน้ำตาลสูงมากๆ แล้วก็เป็น ultra high processed food ก็คือเป็นอาหารหรือว่าเป็นสิ่งที่เราทานเข้าไปผ่านกรรมวิธีสูงแบบสุดๆนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ลองเอาหลักการนี้ไปใช้กันดูนะครับ ทานอาหารที่มาจากธรรมชาตินะครับ เป็นโปรตีนไขมันและคาร์โบไฮเดรตชั้นดีนั่นเองครับ